สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อกอล์ฟครับ
ชื่อนิวค่ะ
ชื่อแบงค์ครับ
วันนี้นะคะเราจะมาทดลองเรื่องการนำความร้อนและการนำไฟฟ้าในโลหะ
ครับอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ มีไม้ขีดไฟนะครับ มีตะเกียงแอลกอฮอล์มีเทียนไขที่หั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็กระดาษ มีแผ่นทองแดงนะครับ แผ่นเหล็ก แผ่นอลูมิเนียม แล้วสังแล้วแผ่นสังกะสีนะครับ แล้วก็เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ครับ สายไฟ แล้วก็ถ่านไฟฉาย เก้า โวลต์นะครับ
การทดลองแรกนะครับ จะเริ่มจากนำแผ่นโลหะนะครับ ซึ่งในที่นี้จะใช้แผ่นทองแดงนะครับ จากนั้นนะครับนำเทียนไขที่หั่นแล้วนะครับมาวางบนแผ่นทองแดงนะครับ เรียงห่างกันนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับจะนำแผ่นทองแดงนะครับ จ่อที่ปลายเปลวไฟนะครับ จากนั้นนะครับสังเกตผลการทดลองนะครับ ไฟนะครับ จะค่อยๆละลายนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ที่อยู่ใกล้เปลวไฟมากที่สุดครับ จากนั้นนะครับ เทียนไขชิ้นต่อมานะครับ จะค่อยๆเริ่มละลายนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงเทียนไขชิ้นที่สามนะครับ จากนั้นนะครับจะลองทำการเปลี่ยนแผ่นโลหะนะครับ เป็นแผ่นเหล็กนะครับ ทำเหมือนเดิมครับนำชิ้นเทียนนะครับ วางเรียงกันสามชิ้นนะครับ ห่างกัน สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ นำไปจ่อที่ปลายเปลวไฟเหมือนกันนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ เทียนไขชิ้นแรกเริ่มละลายแล้วนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เทียนไขชิ้นที่สองนะครับ ก็จะเริ่มละลายเหมือนกันครับ หลังจากนั้นนะครับ เทียนไขชิ้นที่สามนะครับ ก็จะเริ่มละลายเหมือนกันครับ
ครับสำหรับการทดลองต่อมานะครับ จะนำถ่านไฟฉายนะครับ ต่อกับ สายไฟนะครับ ตามขั้วเลยนะครับ แล้วนำแผ่นโลหะนะครับ ชนิดหนึ่งมาต่อกับ ปลายสาย สายไฟทั้งสองด้านนะครับ แล้วปลายทั้งปลายโลหะทั้งสองด้านนะครับ ก็จะต่อกับสายไฟที่เชื่อมต่อกับหลอด แอล อี ดี นะครับ จะสังเกตผลว่าคือ แอล อี ดี ติดนะครับ แล้วต่อมาเราจะลองเปลี่ยนด้านหนึ่งเป็นโลหะอีกชนิดหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับหลอดไฟ แอล อี ดี ก็จะติดเหมือนกันนะครับ
ค่ะจากการทดลองนะคะพบว่าโลหะสามารถนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ